เบาหวาน
เป็นครับเป็นกรรมพันธุ์
เป็นกรรมพันธุ์ด้วย
ครับผม
นะครับ เอ๊ะเบาหวานมันจะมีสองชนิดใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
ทราบไหมครับว่าเป็นชนิดไหน
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่รู้ว่าเป็นเป็นกรรมพันธุ์ฮะ
แต่รู้ว่าเป็นกรรมพันธุ์ อ่าเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าน้ำตาลระดับขึ้นไปเท่าไหร่ยังไง
สามสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบเป็นวงกลมเลยนะฮะ
ก็หมอเรียกเรียกไปตรวจตาเลยกลัวขึ้นตา
ขึ้นตาเลย
กลัวขึ้นตาเรียกหมอเรียกไปตรวจฮะ
อ๋อกลัวยังกลัวขึ้นตาอยู่
คุณหมอเรียกไปตรวจแล้วตรวจตรวจเลือดแล้วคุณหมอเรียกไปตรวจที่ตาด้วย
ครับ
ก็ทีแรกเลยไม่ตอนตอนยังไม่เป็นเนี่ย มารู้จักที่นี่ได้เพราะคุณน้าดูช่อง ช่องแปด
ที เอ็น เอ็น
ที เอ็น เอ็น ฮะแล้วก็ใช้ผมมาซื้อ
ครับ
ไอ้ผมน่ะไม่เชื่อหรอกว่ามีผลิตภัณฑ์อย่างนี้จะช่วยจะช่วยได้
ครับ
เพราะผลิตภัณฑ์พวกนี้มันมีเกลื่อนไปหมดในท้องตลาด
อืม
นะกินแล้วก็ ดีแรกๆทีหลังๆก็เหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิม
อ่าอ่าฮะ
ผมก็มาซื้อให้น้ากินช่วงเดือน พฤษภาปีที่แล้ว
ครับ
คุณน้าเป็นเบาหวานเป็นความดัน แล้วคุณ
หัวใจ
หัวใจเป็นหมดเป็นแพ็กเกจเลย
ครบครบหมดเลยฮะคอเลสเตอรอลสูง <laughs> ครบเลย
อ่าแล้วก็ ใช่แล้วก็ใช้ผมมาซื้อ อ่าตัวบีมเนี่ย สูตรสีเขียวกับสีฟ้าไปให้เขาเขาทานเราก็
ครับ
เป็นหลานนะนะจำจำใจยอมอ่ะจริงๆแล้วในใจคิดต่อต้านตลอดว่าซื้อทำไมโดนหลอกอีกแล้ว
อ่า
เออ
อ่าฮะ
ก็พอซื้อไปทานเสร็จ แกก็ให้เราไปไปช่วยแกขายของด้วยแกเปิดร้านขายของอยู่ร้านอาหารไปช่วยเดินเก็บเงินแกเก็บเก็บไม่ได้แล้วแกแบบเป็นโรคพวกนี้เดินได้
ครับ ครับ
ห้านาทีสิบนาทีความดันขึ้นก็วูบ
อืม
เราก็ไปช่วย ผ่านได้ประมาณไปสักสองเดือนลุกขึ้นมาว่าผมได้ละ ไม่ถูกใจทำอะไรไม่ถูกใจลุกขึ้นมาว่าเลยแล้ว เป็นไรวะ
ไม่น่าให้กินเลย
เออ ก็ก็ดูแล้วแกแกก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนพอมาเดือนตุลาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผมไม่ไหวมันอ่อนเพลียง่ายก็เลยไปตรวจ
เออ อือฮะ
ก็ตรวจเจอว่าเป็นเบาหวาน
อ๋อ
ก็เพิ่งเจอเมื่อเดือนตุลาพอเป็นเนี่ยหมอ
คุณน้าเอาเชื้อมาให้คุณหรือเปล่าฮะ
ไม่แน่ใจ
<laughs> แต่เบาหวานมันไม่ได้ติดกันอย่างนั้นง่ายๆนะฮะ
ก็ ก็เลย ทานทานตาทานยาตามหมอสั่ง
เออ ครับ
ก่อน ทานอยู่สองเดือนมันก็ทรงทรงสุดสุด สองร้อยเก้าสิบสามร้อยสองร้อยแปดสิบอยู่เงี้ย มันไม่เห็นดีขึ้นเลยทานยาหมอก็เลยเลยกลับมานั่งคิดดูว่า เออเราเคยมาซื้อผลิตภัณฑ์ไอ้ตัวเนี้ยไปให้เขากินแล้วมันดีขึ้นนี่หว่า
อ่าเอาอย่างนี้ครับอาจารย์พิเชษบอกว่าเมื่อสักครู่ที่คุณเป็นเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์ นะครับก็คือคุณน้าเนี่ยเป็นมันก็ส่งทอดมรดกมาให้คุณด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ อ๋อคุณคุณแม่เป็นคุณแม่เป็น
คุณแม่ก็เป็นด้วย
คุณแม่เป็นฮะ
คุณแม่ก็เป็นด้วยนะครับอาจารย์ครับอย่างนี้นี่ถือเป็นเบาหวานชนิดไหนฮะ
เอ่อถ้าเป็นตอนโตแล้วเนี่ยเป็นชนิดที่สองคือคือกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นชนิดที่สองได้นะคะ
ครับ
มันจะส่งทอดได้แต่ว่ามันจะโผล่เมื่อไหร่อันนั้นแล้วแต่
แล้วแต่
ถ้าครอบครัวเคยเป็นเบาหวานเนี่ยลูกๆหลานๆที่เกิดออกมามีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานได้แต่จะแต่จะไม่ใช่เป็นตั้งแต่เด็กๆถ้าเป็นตั้งแต่เด็กๆคือประเภทที่หนึ่งค่ะ
ครับ มีโอกาสที่จะไม่เป็นไหมครับ
ก็มีค่ะ ก็แล้วแต่ว่าจะรับอะไรมา
ถ้า
อันนี้มันเป็นมันอยู่ที่ยีนนะคะถ้าพ่อไม่มีประวัติทางนี้ แต่แม่มีประวัติทางนี้ ลูกที่คลอดออกมาก็คือ คนหนึ่งมีโอกาสเป็นเบาหวาน อีกคนหนึ่งไม่เป็นเลย
ครับ
อีกสองคนก็ห้าสิบห้าสิบ
ถ้าได้รับกรรมพันธุ์เบาหวานมา อันนี้ผมถามเผื่อหลายๆคนนะฮะ แต่ควบคุมระดับน้ำตาล ดูแลตัวเองตั้งแต่เล็กเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่เอาว่าเป็นวัยรุ่นมาเลย มีโอกาสจะเป็นไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นก็โอกาสจะน้อยมาก
อือหือ
เพราะว่าเบาหวานประเภทที่สองถ้าเริ่มรู้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็หมอยังไม่ให้กินยาหรอกถ้าสมมติว่าระดับน้ำตาลสูงขึ้นไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะให้คุมอาหารเท่านั้น
ครับ ครับ อืม
ถ้าคุมอาหารได้ลดแป้งลดน้ำตาล ก็โอกาสที่น้ำตาลในเลือดจะสูงมันก็เกิดขึ้นได้น้อย
ครับ แต่คุณธนกรเนี่ยเป็นละ รู้ด้วยว่าเป็นเบาหวาน
ตอนตอนที่ตอนที่จ่ายยามาเขาก็บอกว่าไปควบคุมอย่างที่อาจารย์บอก แต่ว่าจ่ายยาให้ผมนะ บอกให้ควบคุมอาหารน่าจะเป็นเบาหวาน
อืม อืม
ก็มันก็ไม่ดีขึ้นเลยอะฮะ พอกินยาแล้วก็ควบ
ไม่มีแรง หน้ามืด
โอ้นั่นความสามารถพิเศษที่ติดตามมาเลยฮะ
และ
สามารถขับรถเนี่ยหลับได้ทุกไฟแดงที่มีไฟแดง
โอ้โห คือมันหมดแรงเพลีย
มันเพลีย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 
เพลียเลยฮะ
ใช่ใช่หลับ
เอ๊ะปกติได้ยินว่ามีน้ำตาลเยอะนี่มันน่าจะมี มีความ มี มีความกระปรี้กระเป๋านะฮะ
น้ำตาลเยอะมันอยู่ในเลือด เซลล์เอาไปใช้ไม่ได้
ครับ
คือมันจะเกิดความการอ่อนเพลีย เพราะว่าเซลล์ไม่ได้รับน้ำตาลไงน้ำตาลเป็นแหล่งสร้างสร้างพลังงาน
สร้างพลังงาน
แต่ว่าเราจะใช้น้ำตาลได้เนี่ยน้ำตาลต้องเข้าไปสู่ในเซลล์ก่อน แต่เบาหวานก็คือน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ไม่ได้
อืม
มันจะอยู่ค้างอยู่ในเลือดเพราะฉะนั้นเวลาวัดระดับน้ำตาลในเลือดมันถึงได้สูงไง
อ๋อ ครับ
ก็ ลองตัดตัดสินใจลองมาซื้อผลิตภัณฑ์บีมทาน
ที่คุณน้าทานสูตรเดียวกับคุณน้าเลย
ครับผมก็ตอนแรกก็งกนิดนึง เอาสูตรที่ถูกก่อน
เอา เอา เอาที่ย่อมเยาก่อน
ที่ย่อมยาวก่อนแล้วก็ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจไงว่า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 มันดีจริง ก็ ซื้อไปทานเลยสามกระปุก
ครับ
แล้วก็พอทานไปหมดไปกระปุกกว่าๆเนี่ย คุณหมอเรียกไปตรวจเลือดอีก ไปตรวจร่างกายอ่ะ
ครับ ครับ
ทุกอย่างดีหมดเลยค่าของตับค่าของไขมันในเลือดอะไรที่ที่ที่เป็นเป็นแพ็กเกจมาดีหมดเลย ยกเว้นน้ำตาลอย่างเดียวไม่ลง
น้ำตาลไม่ลง แต่ว่าไขมันลดลง
อ่ะฮะ
ทุกอย่างดีขึ้น
ครับผม
เอ
ไม่ลงคุณหมอก็เลยแปลกใจว่าเออไปทำอะไรมา
อ นั่นสิครับอาจารย์ผมก็ต้องถามด้วยเหมือนกันครับว่า ไอ้วิธีนี้รู้ว่าไม่ดี นะครับ คือหยุดยาหมอทันที แต่ว่าบิมเข้าไปทำอะไรบ้างฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้หยุดยาหมอเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่ายาหมอก็ต้องทานไปตามปกติ บิมเนี่ยเข้าไปช่วย แต่ว่าบิมไม่ใช่ยาไงคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นผลทันทีเนี่ยค่อนข้างยากยกเว้นภูมิแพ้อันนี้อาจจะเห็นเร็วหน่อย
บางอาการ
แต่ว่าอย่างอื่นๆเนี่ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้ ผ่านไปเดือนหนึ่งร่างกายกำลังปรับระดับภูมิคุ้มกันอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้ทานยา
ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำตาลไม่เข้าสู่เซลล์ แต่ว่าบิมอาจจะไปช่วยให้คุณภาพชีวิตอย่างอื่นของคุณดีขึ้น นะคะ
อ่ะเสร็จแล้วต่อจากนั้นอาจารย์เชิญครับ
ผม ต่อนิดนึง
ครับ
คุณใช้ราคาถูก
ครับครับ
สูตรเขียว
ครับผม
อ๋อ มันไม่ถูกสูตร ไม่ถูกต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ มันไม่ได้ไม่มีประสิทธิภาพที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลได้ฉมังเท่ากับ
อืม อืม
อีกสูตรสี
สีฟ้า
อ่ามันไม่ตรงเป้าอ่าฮะเสร็จแล้วทำไงฮะ
ก็ ใช่ ก็คุณหมอก็เรียกไปสอนเรื่องวิทยาศาสตร์สักครึ่งชั่วโมง คุณหมอที่รักษาเบาหวานอยู่
ครับ
บอกคุณกำลังเข้าใจผิด อาหารเสริมมันดีอยู่แล้วแต่คือ
อืม
อา การผลิตอินซูลินเนี่ยคือคุณต้องทานยาเข้าไปด้วย
ครับ
เหมือนคุณโดนมีดบาดแล้วทาโลชั่นมันไม่มีทางหายผิวดีแต่ไม่มีทางหาย
อืม อืม
มันต้องทายาฆ่าเชื้อ
รักษาแผลก่อน
ใช่
อ่าฮะ
ก็เลยพอเข้าใจอย่างนั้นเสร็จก็กลับมาที่บริษัท ฟักเงินเพิ่มอีกหน่อยเปลี่ยนอีกสูตรหนึ่ง
อ่า
เอาไปทาน
อ่า
ก็พอครบครบเดือนที่คุณหมอนัดอีกทีน้ำตาลจากสามร้อยกว่าผมเหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โห น่ายินดีแล้วก็น่าตกใจแทนด้วยฮะเพราะว่าจากสามร้อยลงเหลือร้อยเจ็ดสิบนี่มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดีมากๆใช่ไหมอาจารย์มันเร็วไปไหมฮะผมว่า
ถ้าภายในหนึ่งเดือนก็ไม่เร็วหรอกค่ะมันก็ควรจะลดลงค่ะ
อ๋อถ้าภายในหนึ่งเดือนไม่เร็ว
มันก็จะค่อยๆลดลงนะคะ
อืมอืม
เอ่อตะกี้คุณบอกว่าหมอบอกว่า เอ่ออะไรนะเกี่ยวกับอินซูลิน
ครับผม
คือคืออย่างที่บอกเมื่อตะกี้เนี่ยนอกจาก เอ่อเซลล์จะไม่สามารถรับน้ำตาลเข้า เนื่องจากเซลล์ตรงนั้นประตูตรงนั้นมันไม่ไวต่ออินซูลิน
ไม่ไหว
แต่อีกแบบหนึ่งก็คือว่า เซลล์ที่หลั่งอินซูลินเนี่ยมันหลั่งน้อยกว่าปกติ ยาอีกอย่างหนึ่งก็คือหมอให้ไปกระตุ้นไปกระตุ้นการหลั่งของอินซูลินก็มีคือยาเบาหวานเนี่ยมีหลายหลายแบบนะคะ
ไปเร่ง เออ อ๋ออ่าฮะ
กรณีนี้ ที่เราใช้สีเขียวสี่แคปซูลต่อวัน ข้อมูลของเราที่ได้จากการทดสอบของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ ของศาสตราจารย์ดรวัชระกสินฤกษ์นะครับซึ่งเป็นเราทำสัญญาร่วมกันว่าจะมีการทดสอบ ดูว่าประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันออกฤทธิ์อย่างไร
ครับ
ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยา แล้วจากการวัดตรงนั้นเราก็พบว่าไอ้สี่แคปซูลต่อวันเนี่ย มันไปเพิ่ม ที เอช วัน นะฮะทีนี้ไอ้การเพิ่ม ที เอช วัน เนี่ยจริงๆเราวัด ที เอช วัน ไม่ได้หรอก
ครับ
เราวัดสิ่งที่ ที เอช วัน มันหลั่งออกมาได้
อืม
นะ สิ่งที่ ที เอช วัน มันหลั่งมาคืออะไร คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ที เอ็น เอฟ อัลฟา
ครับ
ไอ้ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ตัวนี้
อือฮึ
นะฮะ เขาบอกว่ามันมีข้อมูลอีกตรงหนึ่งบอกว่า ถ้าหากว่าใคร ที่ มีการดื้อต่ออินซูลิน
อืม
อาการดื้อนั้นจะรุนแรงมากขึ้น เพราะ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลิน
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นกรณี ของน้องเขาเนี่ย
ที่ขวดแรกมันถึงไม่หาย
มันคล้ายๆกับว่ามันเป็นประเภทที่หนึ่ง
ครับ
ประเภทที่หนึ่ง ที่มันเพิ่ม ที เอช หนึ่ง นะฮะ
อืม
ที่เป็นเพิ่ม ที เอช หนึ่ง เพิ่ม ที เอ็น เอฟ อัลฟา เอ้ยโทษโทษโทษมันไปดื้อต่ออินซูลิน
ครับ
คือเพิ่มประเภทที่สอง
อะฮะ ครับ
นะครับ เพิ่มประเภทที่สอง แต่ขณะเดียวกันที่ที่เราไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง เนี่ย ถ้าหากว่าเราเป็นประเภทที่หนึ่งอยู่แล้ว มันก็จะรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ย ผมว่าดีไม่ดีต้องเป็นทั้งสองประเภท <laughs> หรือเปล่า เนื่องจากว่าทางคุณพ่อคุณแม่ก็เป็น คุณคุณหนูน้าเป็นใช่ไหมครับคุณแม่
คุณคุณน้าเป็นแล้วคุณแม่เป็น
คุณแม่ก็เป็นด้วย
น่าครับ มันก็คล้ายๆกับว่ามันอาจจะเป็นไอ้ประเภทกรรมพันธุ์นะฮะทั้งสองประเภท
ทั้งสองประเภทเลย
หรืออินซูลินก็ไม่ทำหน้าที่ หรือหลั่งอินซูลินก็หลั่งก็ก็หลั่งไม่มากพอนะครับ
ก็ไม่หลั่งอะฮะ
เพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ถ้าใช้สูตรสีเขียวเนี่ยมาไปเพิ่ม ที เอ็น เอฟ อัลฟา
ครับ
มันก็ไปเพิ่มการดื้อต่ออินซูลินนะครับนะฮะ
อื มก็เลยทำให้ไม่เห็นผล
ครับ
อะไรนะครับตอนนี้
ส่วนสูตรสีฟ้าเนี่ยมันไปลดทั้งคู่
ก็เลยดีแล้ว
ดีดีครับดีขึ้น
ปัจจุบันนี้ทานมาแล้วกี่เดือนครับ
ทานมาแล้วตั้งแต่เดือนกุมภา แล้วก็ทานมาเนี่ยนอกจากได้ได้เรื่องเบาหวานดีขึ้นแล้วก็ที่ที่ได้ติดติดมาเลยก็คือ เรื่องกระเพาะ
ครับ
กระเพาะนี่เป็นคนค่อนข้างไว ท้องเสียง่าย
อืม
หนึ่งปีเนี่ยสามารถเข้าโรงพยาบาลเรื่องท้องเสียเนี่ย น้อยๆเนี่ยสี่หน
โอ้โฮคุณท้องเสียขนาดเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอครับ
ต้องต้องต้องนอนให้น้ำเกลือสี่หนถามคุณแม่ยายได้เพราะจะจะไปตลอดเพราะผมมีประกันคือไปนอนโรงพยาบาลตลอด
อ๋อ จใช้ฟรีตลอด
ใช่ แล้วตั้งแต่ทานมาเนี่ยตั้งแต่ทานมาเนี่ยก็ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วผมไม่เคยเดินไปเหยียบในโรงพยาบาลเลย
<laughs> เออดีดีดี
ระบบขับถ่ายดีขึ้น
น้ำตาลเหลือเท่าไรครับ
น้ำตาลตอนนี้เหลืออยู่ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดยังสูงไหมครับอาจารย์ครับ
ก็จริงๆไม่ควรจะเกินร้อยสิบอะนะคะแต่ว่าถ้าสามารถควบคุมได้ขนาดนี้ก็โอเคละ
อืม ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ออกกำลังกายช่วยด้วยนิดหนึ่งยังหลับ
ค่ะ
นี่นี่
ตามไฟแดงอีกไหมครับ
อ๋อไม่หลับแล้วฮะไม่หลับแล้ว
ไฟเขียว
ไฟเขียวก็ไปได้เลย
อ๋อนึกว่าไฟเขียวหลับแทนนะครับ
<laughs>
อายินดีด้วยครับขอบคุณมากครับคุณธนกรครับ
ครับผม